เดือน2025มิสูบิชิปาเจโร่สปอร์ตคอนติเนียลอิดเลกาซี่เอสเอร์รักเยตวิฟายเอสยูบีเบลนดิ้งออฟโรดคาบาริลิตี้วิดมูเดิลคอมฟอร์ตและเทคโนโลยีดีไซน์4ออดเวนเจอร์ซีเคอร์และอเวบันไดรเวอร์อะไลน์ดิสเลเทชั่นไอเทอร์เรชั่นออฟเฟอร์เอ็นฮาร์สต์สเตลิงอิมพรอฟท์เพอร์ฟอร์แมนซ์และคัตติ้งเอ็ดเซฟตี้ฟีเจอร์วิดเอเวลและอเกรสซีฟเอกทีเรีย The Pajero Sport เฟอร์มิสุบิชิสซีเนเจอร์ไดนามิกชิลฟรอนกริลสเล็กและเฮดไลท์แอนด์เอสเค้าเท็ดบอดดี้ด้านเอ็กคูทโทเนสเดอร์อัปเดตเท็ดดีไซน์อินคลูดสปอร์ติเออร์อลลอยวีลเอมอลแอโรดินามิกเชพแอนด์รีฟายเอ็กเซนต์แมคคิ่งอิสตันท์เอาท์ออนเดอะโรดเดอะไฮกราวด์คลีแรนต์แอนด์มัสกูลาร์สแตนเอ็นชัวร์อิสเรเมนเอโดเมนแนนพรีเซนต์เวทเตอร์ออนไฮเวย์ออฟโรดเทรลอันเดอร์เดอะฮูด เดอร์สองพันยี่สิบห้าปาเจโร่สปอร์ตอิสพาวเวอร์บายเอเทอร์โบชาร์กดีเซลเอนจินดิลิฟฟิ้งโรบัสต์เพอร์ฟอร์แมนซ์และฟูลเอฟฟิเชนซี่เดอร์สมูทแปดสปีดออโตเมติกทรานสミชันเอนชูซิมเลสพาวเวอร์เดลิเวอรี่วายมิซูบิชิซูเปอร์ซีเล็กซีวบูดีซิสเต็มโปรวายเอ็กซ์เลนต์ทรัคชั่นออนออเทเรนวีเตอร์แท็กกิ้งร็อคกี้แพดมัดดี้โรดออฟซิตี้สตรีทเดอร์ปาเจโร่สปอร์ตเมนเทนสตัเบลิตี้แอนด์คอนโทรลอิดอัปเกรดสูสเซพช reducing vibration and improving handling inside the p a j e r o Sport offer a spacious and well-appointed cabin design for comfort and convenience premium leather upholstery a larger infotainment touchscreen with wireless connectivity and an advanced digital driver display provide a modern and user-friendly experience ample um legroom automatic climate control and versatile seating configuration make long journey more enjoyable for passengers เซฟตี้รีมันด์เอท็อปพริอเรอตี้วิดเดอร์ปาเจโร่สปอร์ตอิเคิปเป็ดวิดแอดวานซ์ไรเวอร์แอสิสตันฟีเจอร์อะดัพตีฟครูซคอนโทรลเลนดีพาร์ตัววอร์นิงไบรท์สปอร์ตมอนิเตอริงแอดออโตนอมัสอิมเมอร์เจนซี่เบรคกิ้งเอ็นฮันเซคิวอเรตี้ออนเดอะโรดเอเรียอินฟอร์บอดี้สตรัคเจอร์แอนด์มัลติเพลเอร์แบ็กพรีวายอะดิชันอลโปรเทคชั่นสำหรับผู้โดยสารในเคสออฟแอนด์อิมแพคคอมบิเนชั่นรักเกอร์ฟอร์แมนวิดโมเดิร์นอะเมนิตี้ The 2025 Mitsubishi Pajero Sport c o n t i n u e to be a reliable choice for those who seek adventure without compromising on comfort and safety.